จัดไป อือหือ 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 ممنوع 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 I said ممنوع.
ไม่ได้ กะกับ มีเหลืองแล้วฮะ
สวัสดีครับ ผม DEEN VLOG นะครับ ดีใจมากๆนะครับทุกคนที่ทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่ช่วงนี้นะครับทุกคน วันนี้เป็นน่าจะเป็นวันแรกในรอบหลายวันที่ผมตื่นเช้า เพราะว่าเพื่อนผมมาครับทุกคน วันนี้นะฮะผมพูดเลยนะฮะเพื่อนผมอาหรับนะฮะนี่คนนี้นี่คือดี้นะฮะทุกคน
นี่ ครับ จากอินโดนีเซีย
จากอินโดนีเซีย <laughs> อันนัสตานี่เพื่อนอาหรับผมมานะฮะวันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาทำอาหารอาหรับให้ผมกินตอนนี้เวลากี่โมง
ใช่ Now?
เดี๋ยว
9,
72
7.
ตอนนี้7 โมงเช้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาหาวัตถุดิบกันนะฮะทุกคนแล้วก็เรามาดูว่าอาหารอาหรับจะเป็นยังไงมาที่ตลาดเช้าทุกคนดูโอ้โหทุกคนคนเยอะมากทุกคนดู โอ้ยมีทุเรียนด้วย อานัส you eat durian?
Yeah, sure. Why not?
Do you eat durian? โอเค
I have coffee durian, by the way. I'll show you.
โอเคโอเค ปกติแล้วคนอาหรับเขาจะไม่ชอบทุเรียนมากนะฮะอาหรับหรือว่าฝรั่งอะไรเงี้ยอันนัสเขาบอกว่าเขาชอบทุเรียนเดี๋ยวผมจะให้เขาลองกินดูแล้วกัน ว่ามันชอบจริงหรือเปล่า นี่ฮะทุกคนบรรยากาศตลาดเช้าทุกคนดูผมไม่ได้มาตลาดเช้าน่าจะแบบเป็นปีแล้วทุกคนผมเคยทำวิดีโอแบบนานมาแล้วตอนที่ผมมียอด sub ประมาณ100 sub ใช่100กว่า sub หรือว่า200ผมจำไม่ได้เราจะไปหาของอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้ว่าซื้ออะไรบ้างอานัส
حبيب قلبي.
What do you want today?
Take
I wanna fly.
careful.
What do you want? We wanna buy vegetables.
Vegetable, vegetable.
Vegetables. Yeah. Yes.
Habibs, vegetable, say vegetable.
Yeah, حبيبي. I'm not comfortable. <laughs>
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Kunyit.
Kunyit
Kunyit. Yeah, small one.
Powder, powder.
Yes, powder.
มีผงขิงไม่ใช่ผงขิงผงขมิ้น
No, not this one. Bawah. Me? Oh, okay. This one.
โอเค
And then we need girfa. We need both, like this and also blended powder.
ขอบคุณครับ ครับ
มาเซีย
มาเซกะ นี่ขอบคุณมาก ทุกคนฮะเรามีของที่ต้องใช้เยอะมากทุกคนเดี๋ยวเราค่อยอธิบายตอนที่ทำกับข้าวแล้วกัน
So, jazar?
جزر I remember جزر is carrots.
Yes. And lemon also.
جزر هذا زنجبيل زنجبيل
No.
هذا ليمون فلفل بصل อะไรวะบันดอระบันดอระหลายคนบอกว่านราธิวาสน่ากลัวนะทุกคนนี่คือตอนเช้าทุกคนดูบรรยากาศของแม่ค้าพ่อค้าทุกคนไม่ได้น่ากลัวนะทุกคนดูแม่ค้าเขามาซื้อของทุกคนดูซื้อมะนงซื้อมะนาวซื้อพรงซื้อพริกมะเขือทงมะเขือเทศมีทุกอย่างทุกคนมีกงมีไก่ นะฮะมีปงมีเป็ดมีปลงมีปลาเป็นไง
อันนี้
ใช่มีชงมีโชลงโชเล่
<laughs> ชงไม่ใช่
<laughs> มีอารมณ์อาหรับ
What?
มีอานงอานัส
อาหรับเขาห้ามเล่นก้นนะฮะทุกคนนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ممنوع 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 I said ممنوع.
เนี่ยไม่ได้ กะกับ
Then
I just want to tell the culture. ممنوع ممنوع like this.
มีเหลืองแล้วฮะ
after you do mamnu, you do like this.
มัมนว
Man.
ไม่ได้มัมนวหมายถึงห้าม
ไม่ได้
แต่ว่าถ้าเล่นหัวได้ When you play the head, it's okay.
Yeah.
Like เนี่ย
โอเค
แต่ว่าถ้าบ้านเราไม่ได้ But our home cannot, but here cannot, it's okay for our home.
ไม่ได้
Not okay. Not okay.
โอเค ผมจะบอกนะฮะทุกคนว่านราธิวาสอยู่ใกล้กับทะเลนะฮะทุกคนกรงปลานะทุกคนกรงกุ้งทุกคน
เออเออ
นี่ทุกคนดูนะ ดูดูนี่ดู
โอ้ ใหญ่เลย
นี่ทุกคนดูดินี่ทุกคน
โอ้โห
สุดยอดทุกคน นี่ปลาของพื้นบ้านเลยใช่ไหมครับ
ค่ะพื้นบ้านจ้ะ
ทุกคนนี่คือปลาพื้นบ้านนะฮะทุกคน นี่เขาเรียกว่าปลากระบอกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่กระดาษ
ปลาดาบ อันนี้ว่าอีเกะอันนี้คือปลาชิงชังชิงชังใช่ไหมครับ
รู้จริงเลย
ตาแม่
ตามแม่โอเคอันนี้คือปลาดุกไม่ใช่
ตาสุดี
กูไปแล้ว
เล็กจังวะ
นี่คือหอยทาก
หอยลาย
หอยลายโอเค
ไม่ถามก่อนเดี๋ยวอะไร
ทุกคนครับ
ทุกคนครับ
ตอนนี้นะฮะทุกคน
ตอนนี้ทุกคน
เรากลับมาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมสำรับอาหารนะฮะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราทำผักก่อนนี่วันนี้เราจะทำอะไรเราจะทำ
จะหลัง
مقلوبة.
มักลูบะมักลูบะหมายถึงการ flip การพลิกนะฮะทุกคนเป็นอาหารพื้นเมืองของอาหรับ เดี๋ยววันนี้อานัส
But wait, he is sleepy, seriously.
ผม
You see, even his tone. วันนี้ทุกคน
ไม่ค่อยตื่นเช้าเท่าไหร่หลังๆ ขั้นตอนแรกที่เราจะเตรียมก็คือผักนี่ทุกคนที่เป็นพวงๆนะครับทุกคน
อ่าฮะ
ตัดใบออกมาแล้วก็ทำให้เหลืออย่างนี้ทุกคน แล้วก็เรา we wash it
Yes.
แล้วก็เราล้างทุกคน
Bismillah. Yeah, man. You.
โอ้ thanks
โอเคครับทุกคน เราล้างอันนี้เสร็จปุ๊บ อย่างต่อไปก็คือใบดินจอนอันนี้คือภาษาอาหรับเขาเรียกว่าใบดินจอน right
باذنجان.
บาดินจาน
Oh, cool.
เป็นมะเขือม่วง ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แม่เขาเรียกว่าอะไรนะแม่
โอเค
มะเขือยาว
ม่วง
มะเขือยาว
มะเขือ
เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้อานัสพูดภาษาไทยนะทุกคนในการทำกับข้าว
อ๋อ ผมไม่ได้
You explain in Thai.
ไม่ได้
Yeah, it's okay. ได้ ขั้นตอนแรกทำอะไรครับ
ทำอันนี้
ทำอะไรทำอะไรเร็วทำอะไร
ปัด
ผัด ผัด
ปัดอันนี้ปัด
เอาอันนี้ผัด โอเค
อันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยอันนี้ผัดด้วย
อันนี้ด้วย
โอเคโอเค
ใช่
Speak Thai.
ไทโอลี่
Man, it's not easy. It's not easy. I need
It's okay. Explain, explain.
another 50 years to learn it, you know?
ห ลังจากนี้เราทำอะไรต่อครับคุณอนัสเนี่ยเราล้างมะเขือเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ตอนนี้ we
ตอน
<laughs> chop
ชอบอะไรครับ
this one.
ชอบอะไร
แบบนี้
ชอบอันนี้ชอบ
แบบนี้
อ๋อแบบนั้น โอเค โอเค หั่นหั่นหั่น
หันหันหัน
เราหั่น
หันหันหันปีบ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 หัน
หั่นหั่นปิ๊บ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 ใช่ใช่ใช่ ผม
ผม
ผมผม
หัน ผม
ผม ผม
ผม
หั่น
หัน
หั่น มะเขือยาว
มะเขือยาว
ผมหั่นมะเขือยาว
But
โอเค guys
เออเย็นนะเย็นตกใจหมดเลย
ทุกคนนะฮะตอนนี้นะฮะทุกคนเมื่อกี้เราลืมซื้อไก่นะฮะทุกคนเมื่อกี้ผมไปซื้อไก่มาเราซื้อไก่มาประมาณ2ตัวแต่เราใช้ประมาณตัวครึ่งทุกคนจริงๆเรามันก็กะเอาอะทุกคนนะว่าจะทำยังไงเริ่มต้นด้วยการหั่นไก่มาประมาณนี้นะฮะทุกคนหั่นไก่ประมาณนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มทอดกัน ทุกคนครับเราจะเริ่มด้วยการทอด ไก่
ทอดไก่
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 ทอด
Oil this one
ออย
oil
น้ำมัน
น้ำมันใช่ใช่หมด
หมด
อ๋อ
ตะหลิวตะหลิวเป็นไหม ที่ผัด ไปแล้ว in อาหรับดูแบบนี้ไม่ได้อยู่แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จับถูกไม่ได้
ใส่ onion
ใส่หัวหอมใส่หัวหอม
หัวหอม
Yeah.
ใส่หัวหอม
Yeah.
ทุกคนครับใส่ไก่ลงไปแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็หั่นหอมใหญ่ดูหอมใหญ่
หอมใหญ่
ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดด้วยทุกคนเห็นปะแล้วก็ใส่เกลือตอนนี้กลิ่นเริ่มมานะฮะกลิ่นเริ่มมา
ใส่
ใส่
กระเทียม
เกลเฟไม
กระเทียม้
หอมใช่ไหมเขาเรียก
เห็นไหม
For what this one
เห็นไหม
เพื่ออะไรเพื่ออะไรใส่ไม้เพื่ออะไร
For giving the taste to the chicken. It is all will be used to remove the smell of chicken.
บิสมิลลาห์ใส่เม็ดโชว์
Oh, forgot. Sorry. Sorry, sorry, sorry. ใส่อันนี้นะ
ใส่เม็ดอะไรสักอย่างนี่ทุกคนซื้อที่ตลาดนัดได้มีขายทั่วไป
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปใส่อะไรอะไร โชว์ the camera
Okay.
ใส่ black pepper
พริกไทย
พริกไทย
ทุกคนครับหลังจากนั้นนะฮะเราผัดลงไปทุกคนดู ใส่น้ำลงไปนิดนึงทุกคนน้ำดื่มนะทุกคนดูใส่จนมันจมๆนิดนึงทุกคน
Cover the chicken.
Cover the chicken.
This น้ำ
Okay.
we will use to masak the rice, the cow.
เขาบอกว่าน้ำนี้จะเอามาหุงกับข้าว Also you put rice inside. Am I right?
After that?
After that.
We put this on the rice in the rice cooker.
หลังจากนั้นเราจะเอานี่มะเขือยาวกับที่เราเตรียมเมื่อกี้ไอเนี่ยไอข้าวโพดอะอะไรนะเนี่ย
แม่อันนี้อะไร ดอกกะหล่ำดอกกะหล่ำ
ดอกกะหล่ำใส่ดอกกะหล่ำ
นี่ใส่ดอกกะหล่ำ
ใส่ดอกกะหล่ำ
No, I'm teaching you.
Okay.
Excuse me, you listen to me.
Okay.
ดอกกะหล่ำ
ใส่ดอกกะหล่ำ
Okay, good.
Okay. So what are we making now?
We need lots of oil here. เอาน้ำมันเยอะๆน้ำมันเยอะๆ
ทำอะไรทำอะไร
for fried.
โอเค
What is it?
มะเขือ
มะเขือ
และหัวมะม่วงโอเคทุกคนหลังจากนี้นะฮะเราจะเอา2อย่างที่เราบอกเมื่อกี้นะไอ้นี้เอาไปทอด
อันนี้ไปทอด
ไปทอด
ทอดบิสมิลลาห์
ทอดแล้ว
อันนั้นทำอะไร
أنا استم อาหารอาหรับ
โอเคเคลียร์
Okay guys, now like this, like that.
See what?
ประมาณเกรียมๆนิดนึงทุกคนแต่ไม่ถึงกับไหม้ดูดูดูเห็นปะเนี่ย
Hey, เห็นปะเห็นปะ
เห็นไหม Wow, smells like a potato.
No man. Smells like it's burned. <laughs>
Smells like cookies or something.
Can you?
นะ
อ่า
3, 2, 1, action!
โอเค
Time for
อะไรอะไร
ทำอะไรต่อนะ
ตอนนี้ทำแบบนี้
อันนี้คือหลังจากเราต้มมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะจะประมาณนี้ไก่เริ่มสุกแล้ว
Rice. يلا. We need to wash the rice.
Rice โอเคเอาข้าวสารมาทุกคน
One glass for one person, or how much you cook?
I don't know.
Can you ask them?
Like Arab, do like Arab. Arabia.
زغروطة زغروطة.
What زغروطة؟
زغروطة.
زغروطة. Okay.
You repeat after me.
Okay.
You say آويها
آويها
وطبخنا مجدرة
وطبخنا مجدها
مجدرة
مجدرة
آويها
آويها
وطلعت حلوة ومغندرة
وطبعا الحلو المقدرة
آويها
آويها
واللي ما يصلي على النبي
ولا صلى على النبي
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم آويها.
Wait, I forgot.
ทุกคนครับหลังจากที่เราทอดเราอะไรต่างๆเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาข้าวใส่ในไก่ทุกคนดู
So we are going to put everything in the rice cooker. We start with the eggplants.
โอเคใส่มะเขือยาวที่ทอดไปในหม้อหุงข้าวประมาณนี้เห็นครับแล้วก็ใส่มะเขืออะไรนะ
Sorry, chicken first.
แล้วก็ใส่ไก่
Qualify.
This.
ลงไปทุกคนไก่นี่คือเราผ่านการต้มอะไรต่างๆแล้วนะทุกคน
We can do it like this without these two chicken, no problem, because chicken is ready. So let's see.
อ๋อทุกคนครับใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อหุงข้าวแล้วก็ใส่ข้าวที่เราล้างเมื่อกี้ไปลงไปในหม้อเห็นป่ะดะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเลยนี่ใส่ลงไปทุกคนมันหอมนะไก่ที่ต้มมามันหอมจริงๆทำไม่ยากนะทุกคนครับนี่ใส่ลงไปทุกคนนี่มันจะเป็นอย่างนี้ข้าวใช่ไหมแล้วก็เราเอาน้ำจากซุปเนี่ยเอามาใส่เพื่อหุงข้าว
ใช่ แบบนี้ฮะ
แบบนี้เลยทุกคน
Like ข้าวมันไก่
โว้ทุกคนกลิ่นหอมโชยมาเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนทุกคนเขาใส่ไอ้นี่ลงไปช้อนหนึ่งอะไรนะขมิ้นผงขมิ้นแล้วก็ใส่
This one is turmeric in English. Turmeric.
Turmeric ก็ขมิ้นแหละ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
This one come in, by the way.
This is ขมิ้น too.
Okay, but two different things.
ทุกคนครับใส่ขมิ้นผงขมิ้นแล้วก็ใส่ผงขมิ้นแบบนี้ทุกคน
อันนี้คือไอ้นั่นหรือเปล่า
แล้วก็ใส่ไม้กฤษณา
My
อบเชย
อบเชย
Krisana.
Tree.
Oh, you teach me wrong Thai.
แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปก็คือใส่เครื่องเดิมๆที่ใส่เมื่อกี้แหละฮะแต่ว่าใส่ตอนหุงเพิ่มอีกทีเพื่อเพิ่มความหอมทุกคนครับใส่เครื่องปรุงเมื่อกี้ไปแล้วปุ๊บพร้อมทุกคนดู
You want
Let's go. Hot.
ฮอต
ว้าวว้าว
Can you open it?
โอเค
Okay, last step.
บิสมิลลาห์
Oh, Bismillah.
ทุกคนครับนี่คือพร้อมแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะหุงเลยนะใกล้ๆนะดูสวยมากทุกคน
โอ้น่ากินจริง
นะฮะ ปาปิดลงไปมาแล้วครับทุกคนตอนนี้ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะทุกคนในการคลุกข้าวนะไม่ใช่ในการหุงข้าวทุกคนตอนนี้นะฮะทุกคนผมพูดเลยนะฮะทุกคนว่ากลิ่นหอมโชยมาหอมมาแต่ไกลพูดภาษาไทยพูดภาษาไทยตอนนี้ไง
ภาษาไทยตอนนี้
ตอนนี้ดีไหมกิน
หอมมาก
เป็นไง
You know why?
Why?
Because I'm the chef.
Shall we?
โอเค 3 2 1
Two, one.
โอ้ทุกคนทุกคน
ทุกคน
Hot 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 hot.
Take one more.
Come on, come on.
Okay, take.
วู
Take, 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 take.
วู
Yeah.
เร็ว
เดี๋ยวเอาออกก็ได้เหมือนกัน
That's me?
Yes.
โอเคครับ
Ah,
It's too hot.
แม่มานี่หน่อยแม่
ขอบคุณครับ
ทุกคนครับ มักลูบะ
Half half, right? مقلوبة.
มักลูบะมักลูบะหมายถึงการพลิกทุกคน
Can I? Yeah. Okay.
ทุกคนครับนี่คือมือขวาผมเนี่ยเขาทำให้ดูครับ
Magic, magic.
Yeah.
One, two, three.
โอ้
เดี๋ยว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  We have to take off first.
ขอขอบคุณทุกๆคน โอเคโอเคขอขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่เคียงข้างในระหว่างที่ผมทำกับข้าวนะฮะทุกคน3 2 1มาทุกคนดี
อ้าว Come on.
Bismillah.
Bismillah.
Oh, it's too heavy.
Whoa, whoa, whoa.
โอ้
ไก่
แม่ตบมือแม่
Yeah, I still have some.
โอ้ทุกคนนี่คือมะเขือยาวนี่เอาหกหมดแล้วทุกคนถาดเล็กไป
Oh. Yeah.
แต่ก็ได้ไหมนะทุกคนครับนี่คือมะเขือยาวหอมแดงหอมเจียวไม่มีแต่ว่าไก่นี้ทุกคนแล้วก็ใส่พวกสมุนไพรต่างๆหอมมากทุกคนตอนนี้
จาน
น้ำลายเยิ้มแล้ว
โอ้โหทุกคนนี่คือข้าวอาหรับ
น้ำลายเยอะมาก
สับใหม่สับใหม่
ที่คนอาหรับทำเอง
สบายจริง Go go.
This is the last thing in the
อ๋อนี่คือก้นจานนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกินดูก้นหม้อ
most delicious one. Oh, เดี๋ยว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  Okay. Try without yogurt. Okay, go ahead.
เดี๋ยวผมลองนะ
One,
โอเค
three, one.
เป็นไงฮะ ดิน
ไม่อร่อย
อร่อยมากอร่อยมาก
Okay, with yogurt.
เรากินกับโยเกิร์ต
หิวหิวเลยเนี่ย
Oh, it's the best, man.
Really? You're lying ไหม
อร่อยมากเลย
You're lying ไหม
มันนุ่มมากมันนุ่มมันนัวมากทุกคน
ไปเช้ากิน
ยอเป็นไงมึงยอ
อร่อย
รสจริงป่ะรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
หอมอร่อยกลมกล่อม
ยอกินข้าวใช่ไหมแล้วก็ยอใส่โยเกิร์ตวิธีการกินที่ถูกต้องนะทุกคนข้าวใช่ไหมแล้วก็ใส่โยเกิร์ตที่ช้อนทุกคน แล้วก็กิน
จับเลย
ขี้โม้
เดี๋ยว
อร่อย
เข้าปากเลย
แปลกดี
ทุกคนฮะนี่คือข้าวที่อานัสตักมาไม่รู้มันประชดผมหรือเปล่าทุกคนดูเดี๋ยวผมกินให้ดูนะฮะทุกคน ดู
Who
you ประชด me ทุกคน
Oh, really? Okay.
นี่คือสลัดแล้วก็ใส่นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมกินก่อนอันนี้คือเขาจะกินกับสลัดผมกินก่อน
บิสมิลลาห์ก่อน
มันเหรอนี่สลัดมันจะเปรี้ยวๆเหมือนผักนั่นแหละกินแล้วแก้เลี่ยนทุกคนนะฮะเขาจะฝานๆเล็กๆเป็นจิ๋วๆอย่างเงี้ยทุกคนดู นะทุกคน ดูนี่ผมจะกินแบบจริงๆจังๆนะฮะทุกคนดีกดนี่คือมักลูบะจากอานัสนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมกินให้ดูฮะทุกคน ร้อนๆทุกคนไก่นุ่มมากไก่กัดปุ๊บขาดแล้วก็ข้าวเนี่ยนุ่มโคตรนุ่มเลยทุกคนดู มันนุ่มๆหอมๆอ่ะนะ ดู แล้วเวลากินนะทุกคนต้องกินกับโยเกิร์ต เนี่ย แต่ว่าปกติอาหรับจะกินเนี่ยโยเกิร์ตมันต้องเปรี้ยว This is sweet yogurt
Yeah.
จริงๆมันต้องเป็นโย เกิร์ตที่ไม่ผสมน้ำตาลเลยอ่ะ
Supposed to be sour.
ดีมากทุกคนดีมากทุกคนกินแบบไม่หยุดยั้งทุกคนไม่มีใครคุยกับผมเลยทุกคนดู What do you think out of 5 you give this recipe?
100.
100 ชมตัวเอง
I am the chef here.
ชมตัวเองก็มีทุกคน นี่ทุกคน3 2 1จัดไป หนังดีมาก
ผมเลยดี
ทุกคน ดูทุกคน อร่อยมากทุกคนลองไปทำกันดูนะฮะแล้วจะรู้ว่าของดีจริงนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะฮะทุกคนกับข้าวอร่อยมากขอบคุณอันนัสมากนะฮะที่เข้ามาวันนี้ คนอาหรับทำอาหารอาหรับให้กินทุกคนฟินมากเอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยฮะอานัสเขาทำ YouTube ด้วยนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องให้ทุกคนถ้าใครอยากจะไปดู
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ
ดิด แล้วก็ตากล้องก็ทำ YouTube นะฮะทุกคน
เอาเลยเหรอ
ตากล้องดิดตากล้องดิด
ต้องดีวะ โอเค
เอ็มใส่เสียงให้
โอเคก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะดูเพื่อนๆผมทำ YouTube คือหลายคนมากที่ทำ YouTube เอาไปดูนะครับว่าคลิปหน้าทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้โชคดีนะทุกคน
บาย
แคลป
แบบ